อ้าววันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง เรื่องสัตว์ เรื่องสัตว์ใต้น้ำกับเรื่องผลไม้ สองด้านเลยนะคะอ่าเรามาดูด้านแรกกันก่อน ว่ามีสัตว์อะไรบ้าง อ่าเรามาดูสัตว์กับใต้น้ำกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้าง ปึ๊บ อ่าปึ๊บ เลย
มี
พี่จะมองไม่เห็นอยู่ใช่ไหม
ปู
อ่าเปิดอีกประเภท
นั่ง
อันแรกประเภท
ปู
ไม้อันแรกประเภทผลไม้ก่อนผลไม้มีอะไรบ้างดูซิอ่าเปิด
เอา
มะพร้าวเด็กๆเห็นมะพร้าวไหมคะ มะพร้าวมะพร้าวมีลักษณะทรงกลมหรือทรงรีมีผิวเรียบ ผลสุกแก่เปลือกจะมีสีน้ำตาลแล้วก็มีเส้นใยนุ่มๆอยู่ข้างใน แต่จะมีกะลาแข็งๆและจะมีเนื้อสีขาวนุ่มๆรสชาติหวานข้างในจะมีน้ำใสๆรสชาติหวานหอมมากที่ก็มีขายเรียกว่าน้ำมะพร้าวนะคะ อ่าต่อไปเป็นกล้วย กล้วยกล้วยแบบไหนคะ กล้วยจะมีลักษณะกลมทรงรียังอยู่มีไหมรู้จักกล้วยไหม เดี๋ยวไปดูการบ้านดีกว่าการบ้านคืออะไรตอนนี้รู้จักรู้จักรู้จักผลไม้ไปก่อน กล้วยจะมีลักษณะทรงรีเรียงอยู่เป็นหวีหวีคล้ายพัด มีผิวรื่นเรียบ ผิวอ่อนเปลือกจะเป็นสีเขียวแต่พอสุกจะเป็นสีเหลือง ข้างในจะมีสีขาวเหลืองเนื้อนุ่มหวานรสชาติอร่อยมาก อ่าต่อไป ดูซิมีผลไม้อะไรอีก อันนี้อะไรเอ่ยใครรู้จัก ใครรู้จักเปิดไมค์ตอบสิ รู้จักไหมเนี่ยลูกอะไร ลูกอะไรคะอาโอมลูกอะไรคะ ฟังอยู่
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลอุ้ยเสียงดังฟังชัดมาก
แอป
ปรบมือรัวๆใหญ่ๆดีกว่า เราเราทำไมไม่ต้องไม่ต้องอ่าอ่า อ่าแอปเปิ้ลนะคะ อ่าแอปเปิ้ลนะคะเป็นผล เป็นผลไม้ที่มีทรงกลมมีร่องบุ๋มตรงขั้วและตรงก้นผล หรือ มีลักษณะกลมแบนเล็กน้อย ผลมีสีต่างๆ เช่นมีสีแดงอมชมพู สีชมพู สีแดง สีเขียว และสีเหลืองขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของแอปเปิลมันมีหลายสีมาก มันอร่อยมากเลยนะคะแอปเปิลเนี่ย อ่า ต่อไปดูซิเป็นผลไม้อะไร อ่าหมดแล้วผลไม้มีแค่สามชนิดที่ครูยาจะบอกให้เด็กๆรู้นะคะ มีแค่สามชนิดอ่ะต่อไปเรามาดูสัตว์ใต้น้ำกันดีกว่าพริกพริก ว่ามีสัตว์อะไรบ้าง มีปลาอะไรบ้างดูสิอ้าวสัตว์ใต้น้ำ เห็นปลาการ์ตูนไหมคะเด็กๆรู้จักปลาการ์ตูนไหม ที่ตัวเป็นลายลายสีส้มๆขาวๆปลาการ์ตูนเป็นปลาที่มีสีสันสวยงาม โดยทั่วไปจะมีสีส้ม สีแดง สีดำ สีเหลือง และมีสีขาวพาดเป็นลายตรงลำตัวนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม แถบ รู้จักปลาการ์ตูนไหมคะ บ้านเราไม่มีขายในตลาดนะคะปลาการ์ตูนน่ะ มี
รู้จัก
ในตลาดนัดไม่มีนะ ตลาดนัดบ้านโอมีแต่ปลาช่อนปลาดุก <laughs> ปลาการ์ตูนไม่มี อ่าต่อไปเป็นปลาอะไรต่อไปดูสิปลาโลมา
ปลาหมอปลานิล
ปลาโลมาตัวนี้
บ้านนี้
มีไหมมีไหมบ้านโอมีไหม ปลาโลมามีขายไหมโอม มีไหมไม่มีหรอก ปลาฉลาม
ไม่มีมี
ไม่มีไม่มีอ่ะปลาโลมานะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มันกินนมนะคะปลาโลมาอาศัยอยู่ในทะเล มีรูปร่างคล้ายปลา คือมีครีบมีหาง แต่โลมาเขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกว่าเป็นปลานะคะ เพราะว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เขาจะเรียกโลมา ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่เรียกปลาโลมาเขาเรียกโลมาเฉยๆ เพราะว่าเขาไม่นับว่า อ่าโลมาเขาไม่นับว่าเป็นปลานะโลมา เพราะมันเลี้ยงลูกด้วยนม อ่าต่อไปดูสิ อีก อีกสองตัว อ่า ทีนี้เรามาดูปู
ปู ครับ
ปู อ่า ใครตอบ ใครตอบ ใครตอบ
ปูครับ
อ้าวเด็กท่ายาง
ปูครับ
เด็กท่ายางทั้งหมด เด็กท่ายาง แข่งกันเป็นหัวหน้าห้องเนี่ย เก่งมาก ปูจะมีกระดองแข็ง มีกล้ามใหญ่หนึ่งคู่ เอาไว้หนีบเด็กดื้อ ใช่ไหม มีกล้ามใหญ่หนึ่งคู่ มีขาเดินสี่คู่ แตกออกเป็นรัศมีไปในทางข้างลำตัว หนวดคู่ที่สองอยู่ระหว่างตา อ่าต่อไปปลาสุดท้ายเนี่ยดุๆเนี่ย ตัวกลมๆมีแหลมๆเนี่ยเขาเรียกปลาอะไรรู้จักไหม ปลาอะไรอ่ะเงียบ ปลาอะไรที่ตัวกลมๆแล้วแหลมๆแหลมๆอ่ะ ปลาปลาอะไร อ่ะ เปิดไมค์พูดเลย
เก้า
ใครตอบ
เก้า
อ่าธนภัทรสุด ปลาปักเป้า ปลาปักเป้ามีลักษณะเป็นหนามสั้นๆหรือยาวแล้วแต่ หากกวนมันจะพองตัวใหญ่ขึ้นมีรูปร่างคล้ายลูกโป่งหรือลูกบอลลูนนะคะอันนี้คือปลาปักเป้ามันจะดุด้วยนะคะถ้ามันโกรธมันจะพองตัว มันจะมีลักษณะคล้ายลูกโป่งอ้าว ดูซิ หมดหรือยัง อ้าวต่อไปเรามาจับคู่มันต้องทำเป็นที่ไม่ใช่ถ้วย จะได้ติดกากบาท คือไม่ต้อง ไม่ต้อง จริงๆไว้ธรรมดา ไม่งั้น อ่า อ่าต่อไปเอาอันนี้เลยนะคะเอาอันนี้ อ่าใช่ใช่ อ่าต่อไปเรามาจับคู่ปูกันปู เด็กๆเห็นปูไหมแต่ครูยาไม่ได้จับปูอย่างเดียวนะเดี๋ยวครูยาให้ค่อยๆกา อ่าครูยาจะให้เด็กๆกากบาททับปู กากบาททับตัวปูแล้วเดี๋ยวก็โชว์อันนี้ให้ครูยาดูซิว่าเขา
มานี่
อ้าวเริ่มทำได้เลย เริ่มทำได้เลยเจมมีปากกาไหม
ปูอย่างเดียวตาแบบนี้
มอสมีปากกาไหมคะหลุดไปแล้ว น้องชมพู่ทำได้เปล่า
มีครับ
น้องชมพู่ทำได้ไหม
ไหนอะ
อ่ะเอามอสมอส ยังนั่งขัดสมาธิอยู่ มอสนี่ อ้าวทำ
อืม
อากากบาทมากากบาท
อืม
เอาปากกากากบาทปูก่อนปู คุณยาจะกาด้วย
อะไร อะ
ยาจะกาด้วยนะคะเดี๋ยวคุณยาจะกาด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่า
อ่าเดี๋ยวมากาพร้อมๆคุณยายอีกครั้งตอนนี้เด็กๆก้มหน้าแล้วก็กากบาทก่อนเจมมีปากกาสีป่ะลูก เจมไม่มีเมจิกเหรอคะมีป่ะมีเมจิกไหมเอา
ไหม
ไม่มีค่ะ
ดินสอ เอาดินสอกาไป
อี
เอาดินสอกาได้ป่ะเอาปากกากา เออเอาดินสอกากบาทเดี๋ยวมากากบาทพร้อมกันอีกที ปูอย่างเดียวนะคะตอนนี้คุณยายให้กาปู ปูปูดูตัวอย่าง
ไม่รู้
เดี๋ยวดูซิเดี๋ยวโชว์ให้คุณยาดูหน่อยว่าถูกไหมโอมกำลังท่านด็อกเตอร์กำลังขมักเขม้นทำอยู่ พึกอ้าวน้องพึก background สวยงามมากน้องพึกกำลังนั่งครุ่นคิดอยู่ว่าจะกาตรงไหน พึกกาตัวปูเลยมีก้ามใหญ่ๆปูที่มีก้ามใหญ่ๆเอา
หมดเป็นน้องโอมเสร็จแล้วครับดัง
อาโอมเสร็จแล้วโชว์เลยค่ะโชว์ให้คุณยายดูก่อน ว่าผ่านไหม
เดี๋ยวเฉลยพร้อมกัน
อ่าเดี๋ยวเราจะเฉลยพร้อมๆกันเจมส์กายัง ให้
ส่ง
สิ่งแปลกปลอมมานะ
ตายแล้วครับกำลังตายอยู่
ของโอม ของโอมเรียบร้อยแล้วเหรอคะ อ่าของโอมโชว์แล้วนะคะโอมธนพัฒน์สุขเอี่ยมเสร็จแล้ว คึกเสร็จยังคึก น้องภู สวัสดีค่ะน้องภูน้องภูกากบาท
ๆครับ
ก่อนเลยนะคะ
อืม
อ๋อเดี๋ยวจะไม่มีภู ไม่เป็นไร น้องเจ้านาย น้องเจ้านายสวัสดี
ขอ
ปึ๊บ ปึ๊บเสร็จปั๊บ
ได้ไหมได้
น้องเจ้านาย
เอ็มของพวกเรารอบนี้
เสร็จแล้วครับ
อ่าน้องอาของเจมก็เสร็จแล้วค่ะอ่าท่ายางเสร็จไปแล้วสองชะอำเสร็จแล้วค่ะท่ายางเสร็จแล้วยศพลมีหลายกับธนพัฒน์สุขเอี่ยม เรียบร้อยแล้วนะคะอู้แข่งเบียดกันมาเลยเป็น ตำแหน่งหัวหน้าห้อง รออยู่ อาจจะเฉลยแล้วนะเสร็จยัง คุณยายจะเฉลยแล้วนะ อ่ะปูตัวแรกดูสิ ปูตัวนี้ตัวไหนบ้างดูสิ มันจะมาทับ อ๋อ อ่ะปูอ้าวปุ๊บ นี่คุณยากาแล้วใช่ไหมใช่ปูไหม เหมือนกันไหมเหมือนไหมเหมือนไหมเอา เหมือนเหมือนกันสี
เอาเหมือนครับ
เหมือน
เหมือน
เหมือนอ่าตรงกับเด็กๆหรือเปล่าดูด้วยนะคะ สีน้ำเงิน เส้นน้ำเงินกับแจ๊ด ดำ
ของ อังกฤษ อันวง
มองแล้วไหมของครูเขาเนี่ยเราก็มาดูของเรา
เดียว
อ้าว
มันวงก็
เหมือนไหมคะเอาตัวที่สองดูซิตัวไหนต่อตัวไหนต่อ
ของครูก็เขียน ใช่ไหม
โอบดูเฉลยเจมดูเฉลยนะตัวที่สองปุ๊บอยู่ใกล้นี่เองทางซ้ายมือนี่เองเหมือนไหมเหมือนไหมตรงไหมคะเอก
นี้
เอกตรงไหมน้องอรยาทำได้ไหมคะ
นะครับ
เหมื
อ้าวตัวต่อไปอ่ะ
เหมือนครับ
เหมือนอ่ะเหมือนตัวต่อไปตัวไหนอีก ปุ๊บ
จะพา
อ้าว เหมือนไหม
ไหม
ตรงไป
จะพาครับ
อ่าตัวต่อไป ตัวต่อไป ปุ๊บไปตัวไหนดีอ้าวตรงกลางเลยเหมือนไหมตรงไหมโอม
เหมือนครับ
ตรวจด้วยตรวจด้วย
เหมือน
อยู่อยู่ด้านนี้อีก อ่ะตัวต่อไป ปุ๊บ ปุ๊บตรงไหมอยู่ใกล้ปลาการ์ตูนกับโลมา เหมือนไหมครบกันป่ะน่ะ ตีกันครบไหมอ่ะตัวต่อไป ตัวต่อไปยังอยู่อีกปูเยอะมากเลยตัวต่อไป ปึ๊บตัวบนเลยตรงไหมโอม
ครับ
กงครับ
ตรงครับอย่างเก่งมากอ่ะตัวต่อไปดูสิยังอยู่อีกทั้งสี่ตัว ปึ๊บ ปึ๊บอ้า
นี่
วตอนนี้เหลืออีกสามตัวนะคะ ยังไม่ครบของครูยายังไม่ครบเลย
นะ
ยังเหลือปูอีกสามตัว ฟึบแดงแดงปูปูจะสีแดงนะคะ
เรา
หนึ่ง
อ้าวดูซิมีตัวไหนอีก
สอง
ฟึบนี่อีกหนึ่งตัว ตัวสุดท้าย ปึ๊บมีทั้งหมดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวครบไหมคะ ครบสิบไหม เด็กๆกาครบสิบตัวไหมคะ ครบไหม ครบอ่าถ้าครบก็แสดงว่าถูกต้อง อ่าต่อไปต่อไป ต่อไปเราจะมากาผลไม้กันต่อน้องพึกน้องพึกกาได้ไหมคะน้องพึกกาได้ไหมเอ่ย ต่อไปเป็นผลไม้ค่ะ น้องเจ้านาย น้องเจ้านายกาได้ไหมต่อไปเป็นผลไม้นะคะ น้องภู เป็นผลไม้อ่ะให้กากบาทกล้วย ทับรูปกล้วยใครไม่รู้จักบ้างกล้วย ผลลีลีใช่ไหมเมื่อกี้เรียนไปแล้ว ข้างในเนื้อนุ่มหวานอร่อยมาก อ้าว กาเลยลงมือทำได้
ยาวผลดี
คอยดูเรา
น้องเจ้านายเอากำลังกายอยู่น้องภู
อากาศ ไป
พึกอ่าพึกเร็ว พึกกากล้วย
กล้วย
กล้วย
หนึ่ง
นพดลนพดลเอาไว้ทักทายกัน แต่นั่งเรียนก็ดีแล้วต้องไปเดินนะ
หนึ่ง สอง
นะ
สาม
สี่
สี่
อ่าน้องเจ้านายได้ไหมคะน้องเจ้านายน้องเจ้านาย
ห้า เจ็ด
น้องภู
อ่าน้องเจ้านายเป็นแล้ว
อ่าน้องเจ้านายเสร็จแล้ว น้องเจ้านายเสร็จแล้วค่ะปรบมือให้น้องเจ้านายหน่อยเก่งมากน้องเจ้านายเก่งมากใครเสร็จแล้วอีกโชว์ ธนพัฒน์จุ้ยมีเสร็จไหมคะ เน็ตมันไม่ดีอย่างว่าจะมันค้าง อ้าวธนพัฒน์สุขเสี่ยมกับธนพัฒน์จุ้ยมีเนี่ยเบียดกันมาเลยนะคะเบียดกันมาเลยจุ้ยมีกับสุขเสี่ยม เสร็จแล้วน้องพึกเสร็จแล้ว
เจ็ด
น้องภูเสร็จแล้ว ภรรยาน้องชมพู่น้องชมพู่ถึงไหนแล้วคะ
พอคุยา ติดมือ
น้องชมพู่
หาย
ยกมือหน่อยค่ะน้องชมพู่ยกมือหน่อยค่ะ
ค่ะ
อ๋อเก่งมากยังยังนอนยิ้มอยู่น้องชมพู่นอนฟังคุณยาพูดก็ได้นะคะน้องชมพู่
ยังอยู่ยังอยู่
ถ้าทำลำบาก น้องชมพู่รู้จักไหมฟังแล้วรู้ไหมคะปลาปักเป้าที่มีแหลมแหลม พอมันโกรธมันจะพองตัว น้องชมพู่ฟังเข้าใจนะคะ น้องพึก อ่าน้องพึกก็เสร็จแล้วกล้วยอ่าทีนี้เรามาเฉลยเลยดูสิ ดูกล้วยสิ อยากจะกากบาทกล้วยแล้ว อ้าวภาพแรก ปึ๊บกาลูกไหนดีปึ๊บนี่กล้วยจะมีสีเหลืองตรงไหมโอมตรงไหม ถ้าตรงใส่เครื่องหมายถูกไปเลย อ่าภาพที่สองดูสิ ปึ๊บใส่เครื่องหมายถูกไปเลยค่ะถ้ากาถูก ใส่เครื่องหมายถูกไปเลย ภาพที่สาม ปึ๊บอ้าวกล้วยมีกี่อันเนี่ยกล้วยมีกี่หวี ไม่ถึงหวี
ไหน
สิบเอ็ด
ต่อไป
สี
สิบ
สิบสิบเหมือนกันใช่ไหมคะอ่ากาครบไหม โอมกาครบไหมคะ
ครบ
ครบอ่าถ้าครบก็ถูกต้อง อาจจะเป็นที่บ้านโอมมีกล้วยเยอะแน่เลยเนี่ยโอมก็เลยรู้จักเร็ว ชึบ
ที่ไร่แม่มีเยอะ
มีเยอะ อ่าเดี๋ยวดูกันกาสิถูกไหมอ้าวตรงตามนี้ไหมคะเด็กๆ ตรงตามนี้ไหม
ข้างล่าง
ตรงของเจมส์ตรงตามนี้
ตรงครับ
ตรงครับ ของของเจมส์ตรงตามนี้ไหม เปิดไมค์ตอบด้วยค่ะเปิดไมค์ตอบด้วย ของน้องภูเสร็จตรงตามนี้ไหมคะ อ้าว น้อง
ตรงครับ
ตรงครับน้องพึก น้องพึกตรงไหม
ครับ
ตรงครับตรงครับ
ของน้องพึกก็ตรงครับน้องเจ้านาย เจ้านายทำได้ไหมคะ
ตรงค่ะ ตรงค่ะ
ค่ะ เจมส์ยศพลล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ตรงไหม หรือกาผิดทั้งหมด
ตรงครับ
กาผิดทั้งหมดหรือตรง
เป็นคนมันเป็น ตรงเลย
อ่า ไม่แชร์แล้ว อ่าเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ อ่าวันนี้เนี่ยเรียนเรื่องผลไม้กับเรื่องสัตว์แค่สองสามชนิดเอง เด็กๆจำได้ไหมกล้วยเนี่ยต้องจำให้ได้เลยนะคะกล้วยเนี่ย เพราะมันง่ายมาก
กล้วย
กล้วยจำได้ไหมกล้วยอ่ะรู้จักกล้วยไหมคะ
กล้วย
กล้วยถ้าปลารู้จักปลาอะไรสามตัวเนี่ยรู้จักปลาอะไรรู้จักสักชนิดก็ยังดี ถ้าปลาเนี่ยรู้จักปลาอะไร
อารมณ์
โลมา
ปลา
รู้จักปูรู้จักไหม
ปู
ครูยาไม่ได้หวังว่าต้องรู้จักทุกชนิดแค่ชนิดเดียวพอปูรู้จักไหม อ่าน้อง
รู้จัก
รู้จักอ่าน้องโอมรู้จักน้องเจ้านายเสร็จแล้วนะคะน้องเจ้านายน้องพึกก็เสร็จแล้วอู้น้องพึก
เคยเห็น
background ข้างหลังสวยมาก น้องชมพู่เนี่ยรู้จักแน่ๆเลยเพราะว่านอนฟังอยู่ ไปไหนมอสไปไหนแล้วมอสไปไหนแล้ว นพดลเจมส์เจมส์อ่าเจมส์ยังอยู่คุยกันว่าเจมส์จะออกไปซะแล้ว เจมส์ยังอยู่ใช่ไหมคะน้องพึก น้องเจ้านายโชกนมซะแล้ว กินนมซะแล้ว อยู่นมอ้าว สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องผลไม้กับเรื่องสัตว์ใต้น้ำนะคะ เด็กๆเข้าใจกันไหมเอ่ยทำได้ไหม ทีนี้มาดูการบ้าน การบ้านของครูยา ให้เด็กส่งรูปส่งรูปมาทางไลน์ที่เรียนออนไลน์ของศูนย์เพชรบุรีเป็นถ่ายคู่กับผลไม้ชนิดใดก็ได้ในนี้ เลือกมาเช่นมีกล้วยก็ถ่ายรูปกับกล้วยมาหรือไปเจอมะพร้าวก็ถ่ายรูปกับมะพร้าวมา หรือไปเจอแอปเปิลก็ถ่ายรูปกับแอปเปิลมา เข้าใจไหมคะต้องมีผลไม้
เข้าใจครับ
ชนิดใดชนิดหนึ่งในนี้ถ่ายคู่มารู้ไหมคะแล้วก็ส่งรูปมาทาง ไลน์ออนไลน์ของศูนย์เพชรบุรีนะคะ อันนี้คือการบ้าน ที่ต้องทำแล้วก็ส่งมาทางไลน์เดี๋ยวครูยาจะไป save รูป รู้ไหมคะเจมเข้าใจการบ้านไหม เข้าใจไหม
ครับรู้ครับ
ครูยาให้ไปถ่ายรูปไปหามาสิไปเปิดในในบ้านซิว่ามีกล้วยไหมโอมเนี่ยไม่ต้องห่วงโอมเนี่ยต้องมีแน่ๆ สามารถถ่ายรูปคู่กับผลไม้พวกนี้ได้ไหมคะได้ไหมมะพร้าวมีไหม ไหม น้องเจ้านายน้องเจ้านายทำได้เปล่า ทำได้ไหมคะ
ได้ได้ครับ
น้องเจ้านายทำได้คะน้องแม่แม่คะน้องเจ้านายพูดพูดพูดสื่อสารได้ไหมคะแม่พูดสื่อสารได้ไหม
ครับ ยังไม่ค่อยได้ค่ะครูยังไม่ค่อยได้ค่ะน้องเพิ่งสองขวบครึ่งค่ะ
อ๋อพูดพูดได้ พูดพูดได้ไม่เยอะหรือว่ายังไม่ได้ เจ้านายอายุเท่าไหร่คะ
ได้นิดหน่อยค่ะ
มาฝาก
สองขวบครึ่งค่ะได้นิดหน่อยค่ะ
ยังเด็กอยู่ยังเด็กอยู่
มา อ่าพูดเลย
น้อย
พูดยา
อ้าว น้องโอม
ไปมาฝาก
ตำแหน่งหัวหน้าห้องตำแหน่งหัวหน้าห้องเนี่ยเอาไปเลยน้องโอมเนี่ยข้างพร้อม
พูด
<laughs> น้องโอมมีกล้วยมาโชว์แล้วนะคะ น้องโอมมีกล้วยมาโชว์แล้วเห็นไหมเพื่อนๆเห็นโอมไหมทุกอย่างพร้อมสื่อพร้อมอะไรพร้อมหมด <laughs> มอสมีไหมนพดลมีไหมแต่นพดลครูยาก็ไม่ห่วงหรอกค่ะแค่นพดลอดทนนั่งฟังเป็นครึ่งชั่วโมงเนี่ยครูยาก็ปลื้มแย่แล้ว นะคะนพดลน่ะจะกล้วยจะก้อยอะไรอ่ะไม่ไม่ไม่นั่นหรอกแค่นั่งฟังแค่นี้ก็ดีใจถุ่มไปแล้วเนี่ยนพดลอดทนนั่งฟังได้ สำหรับน้องเจ้านายก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ ว่าน้องเจ้านายยังเล็กด้วย ยศพลมีไหมยศพลมีกล้วยไหมชมพู่ก็ได้ไปเจมไป ไหม
อยู่ในไร่เลย
อยู่ในไร่
สะพลมีหลาวมีฝรั่ง
ใช่ อ้าวสวยแล้วการบ้านยากมากอีก ทำไม่ได้ใช่ไหม อย่าให้การบ้านยากเกินต้องเข้าไร่อีกฝนก็ตกเละก็เละ เหนื่อยเชียว อ้าวสวยแล้วน้องพึกมีไหมคะน้องพึกนพดลยังไม่สวัสดี จะสวัสดียังยังไม่จบ ยังไม่จบยังไม่จบอย่าเพิ่งสวัสดีต้องอดทนนั่งอีกสิบนาที นพดลต้องนั่งลมหายใจเข้าลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังนภาอากาศอันบางเบานพดลต้องทนนั่งแบบนี้ไปอีกสิบนาทีรู้ไหมคะต้องอดทนอดทนนั่งเรียนไปอีกสิบนาทีอย่าเพิ่งสวัสดีคุณครู จะลาคุณครูอยู่ตลอดเวลา
คิดถึงโรงเรียนแย่แล้ว
โรงเรียนแย่แล้วฉีดวัคซีนกันหรือยังคะน้องโอมอายุเท่าไหร่ โอมอายุเท่าไหร่
ผมเก้าปีค่ะ
โอมเก้าปียังฉีดไม่ได้ตอนนี้เขากำลังเร่งให้พวกพี่ๆที่อายุสิบสองขึ้นไปฉีดวัคซีนพรุ่งนี้ค่ะที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า
ค่ะ
ถ้าพี่ๆเขาฉีดวัคซีนกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเทอมหน้าเขาก็อาจจะเอาไปประเมินแล้วก็อาจจะเปิดแบบ
ค่ะ
onsite ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเด็กเล็กเขายังไม่ได้ให้มีฉีดเจมอายุเท่าไหร่เจม
สิบสองแล้วครับ
เกมได้แล้ว
แล้วเจมฉีด แล้วเจมฉีดวัคซีนไหมพรุ่งนี้
ฉีดครับฉีด
อ๋อสิบเอ็ดโมงนะคะสิบเอ็ดโมงที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าอุ้ยน้องพึกรักคุณแม่มากมาย น้องพึกรักคุณแม่มากมายอยากมาเรียนที่ศูนย์หรือยังคะน้องพึก
อยากมาอยากมานะคะ
<laughs> น้องโตยังน้องโตยังน้องพึกดูสิกอดคุณแม่อยู่ตลอดเวลา
จะสองขวบแล้วค่ะครูกำลังซนเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ แข็งแรงแล้วน้องเจ้านาย เจ้านายน่ารักนะเจ้านายอ่า น้องภูน้องภูไปไหนสิบแล้ว น้องภูไปไหนสิบแล้วน้องภู น้องภูอายุเท่าไหร่คะพ่อน้องภูพูดสื่อสารได้ไหมคะ กล้องอยู่ไกลกล้องกล้องไกลกล้องไกลโอเคไม่เป็นไรค่ะ ส่วนใหญ่จะพูดอ๋อ พ่อคะน้องภูพูดสื่อสารได้ไหมคะพูดได้ไหม พูดพูดสื่อสารได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้อายุเท่าไหร่คะพ่อ
พูดเป็นคำๆครับ
อ๋อพูดเป็นคำๆได้
เป็นคำๆตอนนี้หลุดมาไม่ไม่กี่คำแล้วครับ
อ๋อ
ไม่หลายคำ
น้องภูอายุเท่าไหร่คะพ่อ น้องภูอายุเท่าไหร่
สี่ขวบครับ
อ๋อยังยังยังไม่ไม่โตมาก ก็ยังก็ยังฝึกเยอะๆถ้าฝึกเยอะๆก็ยังได้อยู่น้องเจ้านายก็ยังอายุน้อยก็ยังฝึกเยอะๆได้
ครับ
เจมส์เนี่ยเลิกฝึก เลิกฝึกได้ไหมเจมส์อ่ะ ก็รู้เรื่องทุกอย่างแล้วพรุ่งนี้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ด้วยนะเจมส์อ่ะ
นี่
ทำร่างกายให้แข็งแรงไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฉีดวัคซีนสิบเอ็ดโมงเจมส์อ่ะ เบื่อกันหรือยังเอาวันนี้ครูยาจะจบแล้ว ครูยาจะจบการเรียนการสอนสำหรับวันนี้แล้วนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนเรื่องสัตว์น้ำกับผลไม้นะคะ เดี๋ยวพบกับครูยาใหม่ใน
แต่คุณ
ครั้งหน้าครูยายังไม่รู้ตารางหรอกเดี๋ยวครูยาแจ้งอีกทีเดี๋ยวเขาจะแจ้งในไลน์อีกทีว่าเจอกันวันไหนแต่ตอนบ่ายรู้สึกว่าจะพบกับ
ไม่ เดี๋ยว ไม่ละ
ครูต้อมจิตวิทยานะคะจิตวิทยาคลินิกตอนบ่าย
บ๊ายบาย
พบกับครูต้อม สำหรับวันนี้วันนี้จริงๆครูยาต้องสอนกับครูทศแต่พอดีครูทศติดภารกิจอันใหญ่หลวงก็เลยไม่สามารถมาสอนร่วมกับครูยาได้ เจอกันครั้งหน้า
มองแต่กระจก
เจอกันครูยากับครูทศเหมือนเดิมนะคะ
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ครูยาต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
มอสมอสสวัสดีครับ มอสนพดลสวัสดีครับ นพดลสวัสดีค่ะรู้พึกสวัสดีครับ พึก น้องพึกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจมสวัสดีครับ เจมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเจ้านายสวัสดีค่ะน้องเจ้านายสวัสดีน้องภูสวัสดีค่ะน้องภูสวัสดีครับ น้องโอมสวัสดีครับธนภัทรสุขเอี่ยม อ่ะต่อไปน้องเอกสวัสดีครับสวัสดีครับเอกนั่งเอกนั่งสวัสดีครับ คนสุดท้ายนะคะน้องชมพู่น้องชมพู่สวัสดีค่ะ น้องชมพู่สวัสดีค่ะ อุ๊ยไม่กระดุกกระดิกแล้วน้องชมพู่สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีค่ะเก่งมากเลยฝากความคิดถึงถึงคุณแม่ด้วยนะคะน้องชมพู่ ขอบคุณมากค่ะที่อุตส่าห์เข้ามาเรียนออนไลน์ในวันนี้โอเคนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ